เริ่ม
ไม่มีใด จากยิบโอ้ย
อย่าเพิ่งวางนะ
เอออย่าเพิ่งวางนะปีนี้
เรา
ขำทีที่ร่องกันไหมเจ๊ ทีที่ร่องกันไหมเจ๊ต้องช่วยไหม ลอยดี
อย่าถับตอกันช่วงเสียให้
เออ
อย่าตะโกนตีอย่างนั้นตีหมดตรงนี้นะ
ไม่ต้องไปถึงงานไม่เกนี่ได้เลยเอา
ไม่รู้
ตายเออไม่ตึกเหนือได้มันไหม เออ อ่าสวยไหมนี่
ไม่ไหวเหรอ สวย
เดี๋ยวนะปีนี้ อืมเดี๋ยวนะปีนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูได้ ว้าว
ว้าวอลังการงานสร้างพระเจ้าจอร์นยอดมาก
เอา โอ
ยังไม่แกะ
้ เอาวันเอาเก็บไปโต๊ะ
อะไรอ่ะ อ๋อหน้ากากหนูไง
ไหนก็เกะทางไหนอ่ะ
ดูแต่ตรงนี้ก่อน
ก็ฉีกอันนี้ไหมเอา อ๋อเออเดี๋ยวเลยขำ
เบอร์
ก็มีทางนู้นรู้ทางมัน นี่แต่ที่มันเนี่ย
เล็ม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 
เล็มละเล็มเล็มเล็มว้าว
เล็มเล็มเล็ ม
หัวที่ไปว่ายน้ำตายโอ้งหลากูหวะ
พอไปไว้น้ำมันเย็น
มันตกไปจ้ะบ่ได้ไปกับตาม
ลองใส่ดูได้ไหม
ได้ได้ได้ยังเด็ดอ่ะ โอ้ โอ้หมาต้านัด
ลอง
หมา
ลองก็ลองใส่ดิให้ใจมาเร็วมาเร็ว
ถึงเนี่ยได้ดิ
นี่ให้ใจยังไง
ไม่ร้องเพลง
ฮะไม่ลงเพลง
ไม่ร้องเพลง
ไม่ใช่มาโนดิเฮ
เอาใส่ใส่ก่อนดิใส่เตอใส่อันนั้นก่อนใส่หน้ากากไหมจ้ะ
แต่ไม่ไปเรื่องงานใส่ก่อนนะ
อย่าทำมันนั่นนะหน้าจอล็อกแม่ อย่าความมันแรงเลย ตัวเองต้องเวลาไม่ใช่ตัวเองใส่ไหนนี่เออโอ้โอ้ อันดามาไหมที่อันดามาไหม
ไม่
เออ
น้องมันว่าเรามันเรายังไงเป็นเมสั่งไง ลูกน้องมันมันมีตีกันนะดีแล้วมุกก็จำให้ใจได้แล้วก็ต้องให้ใจตรงนี้ได้
อ๋อ เอา
พอมาเรื่องมาใส่นี่ก่อน
คุณดอกราคา
ขอบคุณค่ะมีตาทิพย์
เออขอบคุณค่ะเมธาทิพย์ คือขอบคุณอะไรแต่ว่าขึ้นก็เลยต้องกับเพื่อนหน่อยหน่อย
ไม่ น้องคือน้องจำชื่อยิงไม่ได้น้องก็เลยพูดชื่อเลย
เดี๋ยวนี้คือจริงกันเลย
เอาจริง
เออ
อ้าว ลองนะ อ๋อจะได้เลี้ยวบัวเลี้ยว ง่ายใจไม่เลยแล้วก็เอาพี่แม่ ใช่เดี๋ยวมันเอาออกได้ไหม
มันไม่เอา เล่ากว่าไม่ฉายนี่พี่นึกว่าให้ผมได้ให้ละ มันจะมีตัวนี้อยู่กัน
ไม่อันอันนี้ อันอันนี้คนละอย่างกันอันนี้ถึงกดอุด
อุดมุกนะเอ้า
โบเร็ว
มัน
ไม่เดียว
เอาใจจ้า อันนี้ตีหน้ามุกหน้าจอล็อกแวดกันว่าไม่หยุด ไม่ไอ้โลกอบมันไอ้พี่โลกอบ
ไม่ใช่ อันนี้นะ แล้วก็ให้ตรงนี้
อ๋อไอ้เจ๊ข้าวไอ้เจ๊ออกเหรอ
แล้วก็ แล้วก็ให้เจอออกแบบนี้เลย
อ๋อมันเป็นเด็กเรียนแก้เถอะ
ใช่มันมันอาจจะตรงนี้แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปตรงนี้เลย
อ๋อ โอ้ยคนตกนักแล้ว
ปักน้ำจึงปุ้งปุ้งปุ้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว
นี่นี่สิวได้มุดมุกไม้มันวะ
ปุ้งเลย
เนี่ยบอกจะมุดมุกไม้
นี่
อุดูไม้เอา